อย่าใช้เกินสองอาทิตย์ เพราะว่าส่วนผสมมันมีคลินดาไมซิน ซึ่งไอยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ถ้ามันใช้นานเกินไปมันจะดื้อยา สังเกตถ้าใครใช้มันนานๆ แต้มก็ยุบดีตอนแรกนะ หนองยุบดี พอแต้มไปเรื่อยๆสักแบบเดือนสองเดือนมันไม่ยุบแล้ว มันดื้อยาแล้วนะคะ พวกยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรทั้งหลายแหละ ลองสังเกตดูเขาจะมีระยะเวลาในการใช้ของเขา นะ ถ้าเราใช้มากเกินไปเนี่ย แบคทีเรียมันจะปรับตัวมันจะไม่มันจะไม่ตอบสนองแล้วนะคะ ฉะนั้น จริงๆเจลแต้มสิวในในท้องตลาดเยอะมากเลย เราก็ไปเลือกเอาของหมอก็จะ ของหมอก็จะเป็นตัวนี้ของ อ่ะหมอก็ทำมามันไม่ใช่ยาใช่ไหมฉะนั้นส่วนประกอบของหมอเนี่ยจะไม่มีคลินดาไมซินนะคะ แต่ส่วนประกอบตัวลดการอักเสบเนี่ยจะสกัดมาจากหัวหอม Allium cepa นะ ฉะนั้น <laughs> ก็ไม่ได้มาบอกว่าส่วนผสมตัวนี้ดีนะ แต่คือหมอเลือกตัวนี้เพราะว่ามันอ่อนโยน แล้วมันก็มีงานวิจัยรองรับว่า Allium cepa มันลดการอักเสบได้ แล้วก็ใช้ได้ตลอด แล้วหมอทำไซส์เนี้ยมานะ จะเป็นเจลแต้มสิวที่ใหญ่มาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนเป็นสิวส่วนใหญ่เป็นทั้งหน้า แล้วก็ชอบเอายาแต้มสิวเล็กๆเนี่ยไปทาทั้งหน้า ฉะนั้นหมอก็เลยทำมาว่าทาไปเลย จะทาเป็นเซรั่มหรือจะแต้มสิวธรรมดาก็ได้นะคะ ฉะนั้นก็เลือกเอา แต่เตือนไว้ก่อนว่าพยายามอย่าใช้ ถ้ามีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อย่าใช้นานเกินสองอาทิตย์นะคะ ฉะนั้นเจลแต้มสิวในท้องตลาดโอ้โหเยอะแยะมากอะไรนะ สมูทอี อะไรเยอะแยะมากอะใช้ได้หมดนะคะ แต่เจลแต้มสิวก็คือตัวตัวระงับการอักเสบ เราอย่าคาดหวังว่าโอ้โหถ้าเราเป็นสิวเยอะมากแล้วเจลแต้มสิวมันเอาอยู่ มันจะมีอย่างนี้นะ ทัศนคติ อันนี้จากลูกพี่ลูกน้องหมอเลย ทุกคนจะเข้าใจว่าเจลแต้มสิวมันแรง เลยเอายาแต้มสิวเนี่ยมาทาสิวทั้งหน้าหวังว่าจะทำให้แบบมันหาย จริงๆคือมันเข้มข้น เขาก็ทำมาเพื่อให้เราแต้มใช่ไหม เราเขาไม่ได้ทำ อันนี้พูดถึงยี่ห้อทั่วไปนะ ยี่ห้อทั่วไปเนี่ยเขาทำมาแบบเข้มข้น เขาก็เลยแบบอยากให้เราแต้มเป็นจุดๆ แต่บางคนอุ๊ยมันแรงดีทาทั้งหน้าเป็นไงบางทีหน้าไหม้เกินไป แสบเกินไป แห้งเกินไปนะคะนะหมอรู้ ก่อนที่หมอจะทำเนี่ยหมอรู้หมอสำรวจตลาดมาแล้วว่าโอ้โหคนไข้ชอบมีความคิดว่าชอบเอาเจลแต้มสิวไปทาทั้งหน้าใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวทำให้แบบมีฤทธิ์ที่แบบทาเป็นเซรั่มก็ได้ <laughs> แต้มสิวก็ได้นะคะ